ผู้มีหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้มีหญ้ามีกระชังมีความพร้อมที่สิเลี้ยงแล้วครับผม ถ้าอยากได้ไข่ตั๊กแตนครับ ไวๆ มื้อนี้มื้ออื่นก็มีอยู่ครับผม ของพี่น้องเฮานี่ละครับผม อยู่ในบ้านเพิ่นขายขีดละ 800 ครับพี่น้อง ถ้าอยากได้ ถ้าบ่ตีว่ามันแพงกะสั่งได้ครับผม เฮาก็สิจัดการให้เนาะ เฮาก็สิบอกเพิ่นให้เพิ่นส่งให้ เว้าซะยังไง
จ้ะ
เออ ครับผม เพราะว่าเพิ่นขาย 800 ครับ ถ้าพี่น้องอยากได้นำเฮาต้นเดือนก็จั่งโทรมาสั่ง ราคา 600 ขีดละ 600 ครับพี่น้อง เก็บเงินปลายทางครับผม รวมค่าส่งให้เรียบร้อยครับผม แบ่งปันครับ อยากให้ทุกท่านมีอาชีพ อยากให้ทุกท่านมีช่องทาง อยากให้ทุกท่านมีอยู่มีกิน อยากให้ทุกท่านอิ่มปากอิ่มท้องคือกันครับ สิ่งสำคัญก็คือหญ้า ให้ปลูกหญ้าไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาเลี้ยงหลาย เลี้ยงเพื่อสิยึดเป็นอาชีพ เลี้ยงเพื่อสิเฮ็ดให้มันมีรายได้สม่ำเสมอ พี่น้องต้องปลูกหญ้าเด้อครับเด้อ ครับ ต้องหาหม่องปลูกหญ้าครับ แหล่งปลูกหญ้า แปลงปลูกหญ้าก็ให้มันใกล้น้ำครับผม ให้มีแหล่งน้ำนำแน่ เพราะว่าหน้าแล้งจำเป็นต้องได้ใช้น้ำเด้ครับ ถ้าบ่รดน้ำก็ผลผลิตบ่หลาย ผลผลิตบ่มีครับผม หญ้าหยังก็คือกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำก็สำคัญครับผม หน้าแล้งจำเป็นต้องได้รดน้ำ จำเป็นต้องได้ใช้น้ำครับพี่น้อง โพดแล้ว กินบ่อ้ำบ่อาย กินบ่จ่ง กินบ่ยอม กินโปม อุ้ย มีเท่าใดก็บ่พอ บ่ตีมันใหญ่ไวดอก กินทั้งปากขี้ทั้งก้น กินอยู่ก็ขี้ ขี้อยู่ก็กิน เรื่องของเรื่อง <laughs> มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องครับผม ก็มันสิเปลืองอะนะ โอ้โธ่ โอ้โธ่ ว่า ครับ ปากหย่ำงับงับงับ ทั้งขี้บ่ขี้ออกครับผม ทั้งปากก็หย่ำอยู่บ่เซา โอ้ เป็นจั่งซี้เว้ยพวกนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับ หวงอาหารกันครับ ขายันกันทวนทวนทวนวะครับผม โอ้ย แย่งอาหารกัน นี่ขนาดบ่ให้อึดให้อยากเด้นี่ ยังบ่สามัคคีกันอยู่ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยินเสียงเพิ่นบ่ครับ เสียงเพิ่นหย่ำหญ้ายอบแยบยอบแยบยอบแยบพุ้น ตัวมีปีกแล้วก็มี ตัวกำลังสิลอกคราบกันหลายครับ มื้อแลงเนี่ยครับผม มื้อแลงนี่จะได้มาคัดเอาซุมมีปีกไปใส่อีกกระชังหนึ่งครับผม ให้เขาเตรียมพร้อมที่จะจับคู่ เตรียมพร้อมที่สิวางไข่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ ก็สิมีวิธีการจับให้พี่น้องเบิ่งเด้บัดนี้ครับผม วิธีการครับผม มีเคล็ดลับ จับตั๊กแตนแบบใดให้มันง่ายที่สุด ก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มือใหม่ครับผม มือใหม่ สำหรับมือใหม่ มือเก่าผู้เพิ่นเก่งแล้วก็บ่เป็นหยังครับผม ผู้เก่งแต่ว่าบ่ทันมีประสบการณ์ ยังบ่ทันฮู้จักวิธีเก็บ ก็สิได้เบิ่งนำกันเนาะ
ค่ะ
ครับ บ่ห้ามบ่หวงดอกครับพี่น้อง บ่สงวนลิขสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนหลายเหลือเกิน คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาหญ้าให้ตั๊กแตนซอยผู้เพิ่นเป็นเมียซะก่อน ปลายฟ้าหน้าลาตาตายแล้วเพิ่นฮ้อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ